เราพูดต่อนะครับ แล้วก็ในปี 19 อันนี้คือปี 1954 และ 1966 นะครับ นกจากแดเนียลลาบิลก็คือสติกเกอร์เบลเข้ากับพันธุ์เดิมของเขาซึ่งเป็นคอมมินเป็นแวนเดเอฟแคททิสออกมาเป็นที่ 1 ริบวนกับที่ 1 อินเตอร์บาร์เซโลนาปี 1966 1965 ตัวเมียที่เขาได้มาจาก The Bear Brother ที่เมื่อกี้ผมพูดว่าเป็นนกของสายเดสโรเจอร์เดสไออาจจะเป็นวัสลีเดสเมแมทิส ก็มาให้ลูกเป็นที่1 National Car นะครับ ปี 1966 นกจาก Professor Van Gimbergen ให้ลูกเป็นนก โอลิมเปียส ซึ่งเข้าประกวดโอลิมเปียสในปี 1971 นะครับที่บรัสเซล นะครับในปี 1973 นะครับเขาไปได้นกอีกตัวหนึ่งเป็นตัวผู้จากกรงที่จาก The Clock นะครับซึ่งนกไอเนี้ยมันคือสายพันธุ์เก่าของโรเจอร์วิเลกี้ เข้ามาแล้วก็ให้ลูกให้หลานเนี่ยดีมากในระยะทางไกลได้ที่ 4 National มองโตบานเห็นไหมครับ นี่คือลักษณะของพื้นฐานของนกแวนบวน ซึ่งก็จะอยู่ในสายของส่วนมากก็จะเป็นสายของเวสต์ฟานเดอร์อาจจะมี The Bear Brother ที่เป็น East Flanders นกพื้นฐานของเขาอ่ะก็จะเป็นคอมมีนเป็นแคททิสเป็นสติกเกอร์เบลแล้วก็เป็นสายเลือดแวนเดเอฟ จากพันธุ์นี้ก็มีเดสเมแมทิสซึ่งพื้นฐานของเดสเมแมทิสก็เป็นแวนเดเอฟอยู่แล้ว ที่เขาเดอะแบร์บาเดอร์กล้าก็เอาเข้ามาเพราะว่าพื้นฐานของเวสลีย์เนี่ยตอนสมัยนั้นอ่ะไอตัวคาเลลอ่ะมันเป็นสายเลือดของแวนเดเอฟผสมกับพวกสติกเกอร์เบลแล้วก็ผสมกับพวกไอ แคททิสอยู่แล้ว ซึ่งเป็นสายพันธุ์มันก็เกี่ยวดองกัน มันก็เข้าออกมาจนเป็นแวนบวน ซึ่งถามว่า แวนบวนเนี่ย ได้ที่1 National ได้อะไรเยอะมากนะครับ ซึ่ง ปัจจุบันเนี้ย นกพื้นฐาน เช่นคนที่เอาไปเล่น ตัวโนเอลเพเลน จะมีนกอยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งเป็น ลูกหลานเนี่ย ในกรงเก่งมาก ชื่อดิโพลมา ดิโพลมาไอ้ดิโพลมาตัวเนี้ย เป็นนกสายเลือดแวนบวน มาจากสายอิเล็กทริก สายอิเล็กทริกแล้วก็เข้ากับสายที่1บาร์เซโลนา1966 เห็นไหมครับว่านกพวกนี้มันถ่ายทอดยีนมา แวนบวนแล้วประเทศไทยเนี่ยก็ได้สั่งมารุ่นแรกๆอ่ะสั่งปี 1966 ไอตัวที่1อินเตอร์บาร์เซโลนา1966 เข้ามาเล่น ซึ่ง ยังมีอยู่ในปัจจุบันที่ยังเล่นแวนบวนกันอยู่นะครับ และถามว่านกแวนบวนเนี่ยที่ประสบความสำเร็จเนี่ย มีอะไรบ้างคร่าวๆนะครับ ที่ผมจะบอกที่แบบ ดังๆเลยนะครับ ปี 1951 เนี่ยเขาได้ที่1โปเนชั่นแนล ที่1 Limus National นะครับไอตัวที่1โปอ่ะที่จองสเตียนตัวนี้คือพื้นฐาน ที่เราจะมากล่าวกันในอนาคตนะครับว่าตัวแวนบวนเนี่ยที่ไอพวกนี้ที่สำคัญเนี่ย จองสเตียนเนี่ยปัจจุบันเป็นลูกหลานของจองสเตียนเยอะมากนะครับแล้วก็ปี 1953 ที่1 National ที่1 International เซงเซบาสเตียน นะครับจากนกที่ทาซาน ปี 1959 ที่1 National ลิบวนจากนกที่ชื่อลิบวน ที่1 National ลิมูส จากนกที่ชื่อว่าลิมูสนะครับ1966 เมื่อกี้พูดแล้วจากที่1 International Barcelona ก็จากไอตัว Barcelona 1 ปี 1969 ที่1 National Cahor จากนกที่ชื่อคาฮอ สิ่งสำคัญอีกทีคือปี 1984 นกแวนบวนได้ที่1บาร์เซโลนานะครับ National Barcelona นกตัวนี้คือชื่อบาร์เซโลนา2นะครับปี 1987 นกบาร์เซโลนาเขาก็ยังมา แข่งทั้งหมด 8 ตัวบาร์เซโลนานะฮะปี 1987 8 ตัวนกติดอันดับ 8 ตัว 4 ตัวอยู่1ใน 100 เป็นนกทางไกลที่ปัจจุบันยังเล่นจนกระทั่งเขามีหลานอยู่2คนเพราะเขามีลูกสาว2คนลูกสาวคนหนึ่งอ่ะนะครับที่ยังอยู่ได้รับเจตนารมณ์คือรับทอดไอตัว โรงงานเฟอร์นิเจอร์เขาแล้วข้างบนเป็นกรงนกอ่ะ ก็คือปาสกาล ก็เคยได้ที่1 National Bush รวมทั้งอีกฝั่งหนึ่งที่ชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วนะอีกลูกพี่ลูกน้องของปาสกาลก็เคยได้ที่1 National อีกซึ่งปัจจุบันก็ยังดำเนินอยู่ในลักษณะนี้แล้วคนไทยก็ยังเล่นอยู่นะครับก็วันนี้เราก็พูดถึงคร่าวๆนกของแวนบวนแล้วนะครับขอคงเข้าใจกันอยู่แค่นี้นะครับครับโอเคครับ